ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบเก็บวัสดุเก่าๆเนี่ยไว้นะครับเราคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยมันจะได้ใช้ประโยชน์นะครับ อย่างวันนี้ผมก็เอาพวกไม้เก่าๆรวมถึงตัววัสดุที่เคยใช้พวกเป็นแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยแบบนี้นะครับ เอามาทำเป็นเหมือนเก้าอี้ม้านั่งนะครับ ยาวๆขนาด หนึ่งจุดห้า เมตรเนี่ยสามารถใช้ภายในบ้านได้นะ คลิปนี้ผมเลยจะพามาแนะนำวิธีการตั้งแต่เริ่มต้นเลยเผื่อท่านใดมีวัสดุแล้วก็เครื่องมือนะครับในการที่จะทำได้นะ ลองมาดูกันนะครับ โดยไม้ที่ผมใช้ทำก็จะเป็นไม้โครงหลังคาเก่านะที่ผมถอดทิ้งออกมาขนาดของหน้าไม้จะอยู่สักกว้าง สาม นิ้วนะครับ แล้วก็หนาเนี่ยประมาณนิ้วกว่าๆนะครับ ผมก็จะเอามาถอดพวกน็อตสกรูอะไรต่างๆออก แล้วก็มาตัดให้มันได้ขนาด โดยเราสามารถกำหนดความสูงแล้วก็ความกว้างของตัวเก้าอี้เราได้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับหน้าไม้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวไม้ที่เรามีอยู่นะครับ ตัดไม้ให้ได้เป็นสี่ท่อนนะครับ ต่อขาตั้งหนึ่งอันนะครับ เราจะประกอบเข้าด้วยกันโดยการใช้เป็นสว่านนะครับในการยิงสกรูเนี่ยยึดเข้าไปเลย ในส่วนของหน้าไม้ที่สัมผัสกัน ผมก็จะใช้เป็นตัวกาวไม้ทาเข้าไปก่อนด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความเกาะให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งในงานนี้จะเห็นว่าผมจะใช้สว่านกับไขควงกระแทกคู่กันนะ เพราะตัวนี้จะเป็นเซตคู่ของ Pumpkin นะครับ เป็นสว่านกับไขควงกระแทกเซตคู่ขนาด สิบหก โวลต์นะครับ เป็นขนาดที่กำลังดีสำหรับงานช่างงาน DIY เลยนะครับ เมื่อเราประกอบขาตั้งได้สองอันแล้ว เราก็จะยึดขาตั้งเข้าด้วยกันโดยการใช้เป็นท่อนไม้นะครับ แนวยาวเลยนะครับ ทั้งบนด้านทางด้านล่างตามความยาวที่เราต้องการจะทำในส่วนของ เก้าอี้ของเรานะครับเนี่ยครับเมื่อได้โครงเข้ามาแล้ว เราก็จะตัดตัวแผ่นไม้พื้นไฟเบอร์ซีเมนต์ตัวนี้นะครับ เอามาวางด้านบนเลย ซึ่งมันก็จะได้ความกว้างพอดี จริงๆวัสดุด้านบนเนี่ยเราจะใช้เป็นแผ่นไม้หรืออะไรก็ได้นะครับ ที่มีความแข็งแรงพอนะครับ เพื่อที่จะใส่วางด้านบนก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการเจาะรู countersink นะครับ แล้วก็ยิงสกรูเนี่ยอัดตัวแผ่นไม้ด้านบนนะครับ ยึดกับตัวโครงเก้าอี้ด้านล่างได้เลยนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยได้เป็นเก้าอี้ยาวๆขนาด หนึ่งจุดห้า เมตรเนี่ยมาใช้งานลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ จะเห็นว่าวิธีการขั้นตอนเนี่ยสามารถทำได้ง่ายเพียงแค่เรามีเครื่องมือไม่กี่ชิ้นเท่านั้นเองนะครับ ในงานนี้เครื่องมือที่ใช้หลักๆก็จะเห็นว่าเป็นสว่านแล้วก็ไขควงกระแทกนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็น combo set ของ Pumpkin เป็นขนาดใหม่นะครับ สิบหก โวลต์ เขาออกแบบดีไซน์มาเพื่อให้มีขนาดเบาเล็กกระทัดรัดใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับผมรหัสรุ่นเขาก็คือ ห้าศูนย์สี่สามแปด ครับ มาพร้อมกล่องและมีช่องใส่โฟมอย่างดีนะครับสำหรับเครื่องมือก็จะมีตัวสว่านแล้วก็ไขควงกระแทกนะครับ แบตเตอรี่สองก้อนพร้อมกับแท่นชาร์จมาให้ สามารถดูสถานะแบตเตอรี่ได้ที่ตัวข้างเครื่องได้เลยนะครับ ทั้งตัวสว่านสามระบบแล้วก็ไขควงกระแทกนะครับ มีไฟ แอล อี ดี มาให้นะ ตัวนี้ก็สามารถส่องสว่างในพื้นที่ที่แสงน้อยหรือว่าพื้นที่มืดเนี่ยก็สว่างเพียงพอสำหรับการใช้งานนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นสว่านสามระบบขนาด สิบหก โวลต์ของ Pumpkin ตัวนี้สามารถสร้างแรงบิดเนี่ยได้ถึง ห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับในการใช้งาน แล้วก็สามารถใช้ในการเจาะนะครับ หรือว่างานขันรวมถึงการเจาะปูนเนี่ย ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้เหมือนตัวใหญ่ๆทั่วๆไปเลยนะครับ ข้อดีของตัวนี้ก็คือมีน้ำหนักที่เบานะครับ รวมแบตเตอรี่เนี่ยไม่ถึง หนึ่ง กิโลนะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะมีขนาดเล็กกระทัดรัดในการใช้งานก็จะใช้งานได้ง่ายแล้วก็สะดวกกว่านะครับ เรื่องของงานเจาะต่างๆ ไม่ว่าจะเจาะไม้เจาะเหล็กเจาะปูนทำได้หมดนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวไขควงกระแทกไร้สายขนาด สิบหก โวลต์เช่นเดียวกันนะครับ ออกแบบมาให้มีขนาดเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบาเช่นเดียวกันเลยนะครับ สามารถทำแรงบิดสูงสุดเนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับงานช่างงาน DIY นะครับ การขันงานเบาก็สามารถทำได้ หรือว่าจะขันแบบหนักๆรวดเร็วนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับผม โดยจุดเด่นของทั้งสองตัวเนี่ยเขาก็จะเน้นให้เราสามารถพกพาได้ง่าย น้ำหนักเบานะครับ แล้วก็เพียงพอสำหรับจะมีติดบ้านไว้ใช้ในงานช่างงาน DIY ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะใช้งานร่วมกันเนี่ยได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะ อย่างเช่นการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆภายในบ้านเราก็จะมีทั้งงานเจาะแล้วก็งานขันร่วมกันนะครับ ถ้าเรามีสว่านเพียงตัวเดียวนะครับ ก็สามารถทำงานได้ แต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยสะดวกต้องมาคอยเปลี่ยนดอกไปมานะ เป็นดอกสว่านดอกไขควง แต่ถ้าเรามีทั้งสว่านแล้วก็ไขควงกระแทกคู่กันนะครับ เราก็จะสามารถใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น อีกอย่างเซต combo ของ Pumpkin รุ่นนี้เนี่ยเขาออกแบบมาให้มีขนาดเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบานะครับ การพกพาสองตัวเนี่ยก็จะพกพาได้สะดวกแล้วก็ง่ายกว่าด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็พามาแนะนำนะครับขั้นตอนการทำเก้าอี้ม้านั่งยาวๆนะครับ ก็ลองดูปรับประยุกต์นะครับจากวัสดุที่เรามีนะครับ แล้วก็เครื่องมือที่เรามีอยู่นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นไอเดียเป็นแนวทางนะครับสำหรับการ DIY ด้วยตัวเองได้นะครับ ท่านใดนะครับที่กำลังมองหาเครื่องมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสว่านหรือไขควงกระแทกเนี่ยผมก็แนะนำเป็นเซ็ต combo ของ Pumpkin รุ่นนี้เลยนะครับ ขนาด สิบหก โวลต์เป็นขนาดใหม่ของเขาออกแบบดีไซน์มาสำหรับมีติดบ้านไว้นะครับใช้ในงานช่างงาน DIY ได้นะครับ